สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมได้คุยกับเฮียตี๋ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ผมก็ไม่ได้คุยกับแกเนาะ เพราะว่าแกไม่สะดวกว่าซั่น เพิ่นเฮ็ด ไอ้งานหลาย แล้วก็เมื่อกี้เฮียตี๋ เพิ่นน่ะบ่ได้ไปหาเลขลับวงในมาครับ เพราะว่าเพิ่นติดงาน ผมก็เลยไม่ได้ตาม แล้วก็เลยบ่ได้บอกเรื่องเลขให้ฟังครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเฮียตี๋ เพิ่นบอกว่า เม็ดเดียวตัวเดียวขายบ้าน ซื้อเลข ผมเลยถามว่า พอปานนั้นเลยบ่ครับ จึงต้องขายบ้านซื้อเลข อันนี้คือเป็นคำพูดของเฮียตี๋เด้ ผมเลยถามว่า เลขนี่คือสิมั่นใจนะครับว่าตัวเดียวถึงต้องขายบ้านซื้อเลขเลย อันนี้คือเลขของเฮียตี๋ได้เม็ดเดียวตัวเดียวครับ ผมฟังมาแล้ว มีโอกาสมาไหม มันก็เป็นเลขบ่หลายหางครับ เป็นเลขแค่หางเดียว ถามว่าทำไมถึงขายบ้านซื้อเลข อันนี้คือเป็นความฝันเด้ เป็นความฝันของเฮียตี๋ ซึ่งเป็นคำพูดของซ้อครับ อันนี้คือเป็นความฝันเด้ เป็นความฝันครับ เฮียตี๋เพิ่นฝัน ซึ่งหลายงวดที่ผ่านมาครับ เฮียตี๋แกไม่ได้เล่าความฝันให้ผมฟัง แต่อันนี้ครับเป็นความฝันของเฮียตี๋เอง ที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นความฝันของซ้อซะส่วนใหญ่ และก็ตัวเลขส่วนมากก็คือเลขของซ้อครับ มันจะเข้าอ่ะ แทบจะเข้าบ่อยมากๆ ความฝันของซ้อ แต่มื้อนี้ ผมได้ฟังตัวเลขแล้วก็ฟังความฝันของเฮียตี๋เองครับ เพิ่นฝันน่ะ หลังจากที่เลขออกได้ไม่กี่วันครับ เพิ่นมาฝันว่า ธุรกิจเฮือนเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดธุรกิจแบบหลายอย่าง แล้วกิจการมันเจ๊ง มันขาดทุน ซึ่งเงินที่เก็บ เงินที่มีก็คือ มันแทบจะไม่เหลือเลยสินะครับ ไม่เหลืออะไรเลย แล้วสิ่งที่เหลือก็คือบ้าน จู่ๆครับ ซ้อเนี่ย เพิ่นได้เลขมา แล้วก็ไม่มีเงินซื้อเลข ซ้อ เพิ่นก็เลยบอกเฮียตี๋ว่า ประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยของเฮามันก็หมดแล้ว เราไม่มีอะไรจะเสีย เหลือบ้านแค่หลังเดียว ซ้อเลยแนะนำให้เฮียตี๋ครับ ขายบ้านซื้อเลขที่ได้มา อันนี้คือเฮียตี๋เพิ่นฝันเห็นเมียเพิ่น ว่าเมียเพิ่นเนี่ยได้เลขมา แล้วก็เมียเพิ่นก็บอกให้ว่า เฮาบ่มีเงินซื้อเลขแล้ว เมียเพิ่นก็เลยแนะนำให้เฮียตี๋นี่คือเอาบ้านไปขาย เพื่อที่จะได้เงินมาแล้วเอาไปซื้อเลข นี่คือความฝันของเฮียตี๋ ฝันเกี่ยวกับเมียเพิ่นนี่แหละครับ แล้วในความฝันเนี่ย เฮียตี๋ เศร้าครับ ร้องไห้ ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้น ประมาณว่า เฮามาถึงจุดที่ว่า จุดวิกฤตตรงที่ว่าเงินก็ไม่มี กิจการก็ล่มจมเจ๊ง ขาดทุน เงินแทบจะไม่เหลือ ไม่เหลือเลยล่ะ เหลือแค่บ้านแค่หลังเดียว แถมเมียก็ยังสิมาให้ขายบ้านอีก เฮียตี๋ก็เศร้าครับ เศร้าใจร้องไห้ ถ้าหากว่าขายบ้านแล้วเฮาสิอยู่ไสนะ เพิ่นบอกกับเมียสิครับ เมียเพิ่นบอกว่าซื้อเลยเนี่ย 391 ขายบ้านซื้อเลยเฮีย เฮาบ่มีทางเลือกแล้ว ขายบ้านแล้วเฮาเอาเงินตัวเนี่ยมาซื้อเลขคือ 391 อันนี้คือคำพูดของซ้อในความฝัน เฮาจะได้เงินคืนมา เฮาจะได้มาขายของ เฮาจะได้มาเฮ็ดธุรกิจเหมือนเดิม เป็นคำพูดของซ้อ ซ้อก็บอกจังซี่กับเฮีย เฮียก็ยังบ่มั่นใจนะครับว่าจะถืกหรือบ่ถืก เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านชิ้นเดียวที่เหลือ ถ้าหากว่าเฮาขายแล้ว เฮาบ่ถืกแล้ว เฮาสิจั่งใดซี้นะ เพิ่นก็บอกกับเมียเพิ่นในความฝัน แต่อันนี้คือเป็นความฝันของเฮียตี๋นะครับ ไม่ได้ให้ทุกคนไปขายบ้านนะ แต่ว่ามันเป็นความฝันของเฮียตี๋ ทุกมื้อนี่ครับ เฮียตี๋แกก็บอกว่าขายของซุมื้อนี่ก็คือมันก็หนักๆเหมือนกันนะ ทั้งแบบทั้งอยู่ทุนบ้าง ได้กำไรแค่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่จังซี้นะครับ แต่มาฝันว่าธุรกิจเจ๊งขาดทุน หลายๆอย่างติดลบ แล้วก็ไม่มีอะไรเหลือเลย เหลือแค่บ้าน แถมเมียได้เลขมาดีว่าซั่น มาแนะนำให้ผัวขายบ้านเพื่อที่จะนำเงินครับมาซื้อเลข 391 นี่ครับ เลขที่ว่าซ้อเพิ่นบอกเฮียในความฝันนะครับ นี่คือความฝันของเฮียตี๋ครับ มีส่ำนี้แหละครับ มีส่ำนี้แหละ บางคนอาจจะไม่ได้ฟัง ผมก็เข้าใจครับ ผมก็เข้าใจ บางคนอาจจะไม่ได้ฟังเนาะ ก็อาจจะว่าประมาณว่า เอ้า คือได้ขายบ้านเนาะ แป๊บเดียวก็ขายนาซื้อเลข อันนี้ขายบ้านซื้อเลขแล้ว มันเป็นความฝันครับ แต่ว่ากิจการของเฮียตี๋ครับ แกก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะครับเนาะ แกบอกว่ามันบ่ได้พอปานนั้นดอก แต่ในความฝันจู่ๆมาฝันว่าตัวเองขาดทุน ล้มละลายยังไงก็ไม่รู้ครับ เพิ่นก็เลยว่า เออ หรือว่าเฮาฝันแบบจังซี่แล้วเฮาจะได้ถืกเลขถืกเบอร์บ่ แล้วที่สำคัญครับ มันก็ไม่ใช่เลขหลายหางหลายตัวด้วยซ้ำเนาะ 391 คือหางเดียวเม็ดเดียวเลย แต่เวลาซื้อเลขนะครับเด้อ ใช่อยู่ว่า 391 ที่ว่าซ้อบอกในความฝัน แต่เวลาไปซื้อเลขของเฮียตี๋ครับ มันบอกว่ามันก็บ่ได้ตรงประมาณนั้นดอก ก็อาจจะมีซื้อกลับบ้างสินะ ซื้อกลับบ้าง 391 จริงๆครับ เวลาเพิ่นไปซื้อ เพิ่นก็จะไปซื้อ 397 บ้าง 361 บ้าง 367 บ้าง แต่ส่วนใหญ่ครับของเฮียตี๋ เพิ่นจะเป็นคนบ้าเลข เน้น 3 ตัวซะส่วนใหญ่ เหมือนกับผมล่ะ ผมก็เป็นคนบ้าเลข ซื้อเลข 3 ตัวซะส่วนใหญ่เหมือนกัน แต่อย่าลืมไปตัดเล่นครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปขายนู่นขายนี่ซื้อเลขนะครับ แต่มันเป็นความฝันของเฮียตี๋ เพิ่นฝันในเลขตัวเนี่ย รับรองเลยครับว่าเพิ่นซื้อเยอะพอสมควร แต่เราไม่ต้องไปซื้อตามเฮียตี๋นะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบ เฮาก็ลองแปะๆไว้ก็ได้ ลอตเตอรี่จักใบหนึ่งสองใบก็ได้เนาะ 391 นี่ครับ อย่างเช่นว่าเหมือนว่าครับเนาะ บางคนอาจจะทุนไม่เหมือนกัน เฮาจะซื้อตัวไหนดีวะ 391 หลักๆ หรือ 397 361 หรือ 367 เราไม่รู้ได้ครับว่าเราจะซื้อตัวไหน แต่ถ้าเราอาจจะมีเงินนิดนึงครับ เราซื้อลอตเตอรี่ เฮามักตัวนี้วะ เฮามักตัวนี้ เฮาก็ลองพิจารณาดูก็ได้ครับเนาะ อันนี้คือเป็นความฝันของเฮียตี๋ แต่ว่าฝันเห็นซ้อ ฝันเห็นเมียเพิ่นนี่นะ บ่แน่นะครับเนาะ คนที่ว่าฝันว่าตัวเองล้มละลาย อย่างงุ้นอย่างนี้ครับ ฝันแบบว่าในทางที่ว่าไม่ค่อยมีเงินเนี่ย แต่ส่วนใหญ่อาจจะได้โชคก็ได้ และก็ที่สำคัญครับ มันเป็นเลขแค่หางเดียวเม็ดเดียว สามตรงๆ เลยล่ะ ถ้าออกมาเนาะ อาจจะปังๆ นะ งวดนั้นครับ เฮียตี๋เพิ่นฝันเห็นบ้านเก่า บ้านเก่าที่ว่าเพิ่นมีแม่มีพ่อเพิ่นนะครับ อยู่ในบ้านหลังนั้น คืองวดนั้นครับ แกฝันเห็นบ้านตัวเองครับ บ้านของเฮียตี๋คือ 907 ปีที่แล้วครับ มันออก 097 907 นะครับ 907 อ่ะ ตรงๆ เลยครับ สามตัว เฮียตี๋ได้ทั้งหมด 4 ล้านเกือบ 5 ล้านบาทครับ เพิ่นซื้อเลข นั่นแหละครับ ความฝันของเฮียตี๋ เฮียตี๋นี่คือเพิ่นมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง แล้วก็บ้านเลขที่เนี่ย เพิ่นเปลี่ยนใหม่เป็น 907 บูรณะใหม่ เพิ่นก็ไปซื้อครับ 907 ซึ่งมันออก 907 แบบตรงเป๊ะเลยครับ ลาวได้ 4 ล้านกว่าครับ เกือบ 5 ล้าน ถ้าว่าผมจำบ่ผิดเด้ ผมจำตัวเลขได้แม่นมาก คือแกฝันเห็นบ้านเก่า คือ 907 งวดนั้น แกก็ได้เต็มๆ เลย งวดนี้เฮียตี๋แกฝันว่าซ้อเมียเพิ่นน่ะ ให้ขายบ้านซื้อเลขคือ 391 มันอาจจะออกสามตรงตรงเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือเลขนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเลขลับวงในนะครับ แต่ว่าเป็นความฝันของเฮียตี๋เอง ลองพิจารณาบ้างครับ 16 พฤษภาคม 67 เผื่อตัวเลขตัวนี้อาจจะมาให้เราได้โชคก็ได้ จดไว้ครับ เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทาง ไว้เป็นทางเลือกนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีครับ มันๆ ซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูก แนะนำให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ อาจจะได้รางวัลที่ 1 ก็ได้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม